สวัสดีครับ วันนี้จาก barcode d d dot com นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Newland HR สามสองแปดศูนย์ BT นะครับ ตัวเครื่องก็จะประกอบไปด้วยตัวตัวเครื่องบาร์โค้ดนะครับ แล้วตัวฐานเราเรียกว่า cradle นะครับ มาพร้อมอะแดปเตอร์พร้อมสาย USB ในการเชื่อมต่อกับ พี ซี คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวเครื่องจะส่งสัญญาณเป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ระหว่างตัวเครื่องกับตัวฐานเนี่ยได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ Battery จะเป็น สองพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใช้เวลาการชาร์จเนี่ยอยู่บนแท่นเนี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมง การใช้งานเนี่ยรองรับการใช้งานเนี่ยประมาณ สิบสอง ชั่วโมง โดยนับจากการสแกน หนึ่ง ครั้งใน หก วินาทีนะครับ ความละเอียดในการสแกนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย นะครับ คราวนี้จะมาทดสอบในการอ่านบาร์โค้ดให้ดูนะครับ อันนี้จะทดสอบการอ่านบาร์โค้ดนะครับ อาจจะไม่ต้องใกล้มากนะครับ ส่วนนี้อาจจะได้ค่อนข้างไกลนะครับ นะครับ ก็คือข้อดีของ HR สามสองแปดศูนย์ BT นะครับ ได้ค่อนข้างระยะไกลนะครับ สามารถอ่านรองรับการอ่านบาร์โค้ดแบบหลังได้นะครับ นะครับ บาร์โค้ดแบบตัวนี้รองรับการอ่านแบบบาร์โค้ด ทู ดี นะครับขอบคุณมากนะครับ จาก barcode d d dot com